สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 19 นะครับ ตุลาอันนี้ 6:16 น.มาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะ วันนี้หุ้นไม่เต็มบาท ก็ลงแต่ก็ไม่ได้ เยอะมากนะเป็นบางตัวนั่นเองครับแต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนเซ็ตอะหุ้น 70-80% ลงหมดนะครับ อันนี้มาดูนี้กัน BWG นะครับอันนี้ยังบวกได้นิดนึงนะครับ เนี่ยดูนะครับรายสัปดาห์ก็โอเคนะดูดี แต่ก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นชัดเจนนะแต่ลายเนี่ย วันก่อนที่มันชูดไปเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วมันก็ย่อลงมาคราวนี้มันจะต้องมาพักฐานเนี่ยถ้า รายวันกับ120นาทีตรงนี้เอาอยู่นะเส้น50วันเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะ แต่มันไม่ได้ความจะเอาอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นขาขึ้นชัดเจนนะมันเป็นเส้นแนวนอนเนี่ยมันก็ต้อง ตราบใดที่มันยังยืนอยู่ตรงนี้โอเคแต่ถ้ามันหลุดลงมาเราก็ต้องหนีนะครับ คัดลอสเนี่ย66ตังค์ประมาณนี้ หรือ trend line ก็ได้นะฮะถ้าจะเอาโลต่ำก็66แต่ถ้าหลุด trend line ก็โยนหนีก็ได้ถ้าพรุ่งนี้ ประมาณ69หลุดแล้ว volume มาเนี่ยคุณก็โยนแอบหนีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ทำตามที่วิธีที่เราคิดไว้อย่างเงี้ย trend line หรือจะเส้นแนวนอนหรือ RSI 50 50ถ้าหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ใช้ได้นะมันยังไม่ได้ทรงไม่เสียวันนี้ volume ก็ไม่ค่อยมี มาดู SUPER เนี่ย SUPER ก็อย่างที่บอกมีคนถามมานะมันก็อยู่ในกรอบเนี่ยมันไม่ไปไหน120นาทีไม่ต้องไปดูนะอย่างนี้มัน อย่างเงี้ยมันบอกไม่ได้เลยอ่ะ เราก็ดูรายวันรายสัปดาห์เนี่ยดูนะครับมันยังยืนเหนือ50วันได้นะฮะแต่ RSI มันยังต่ำกว่า50แต่รายวันเนี่ยทั้งสองอย่างอ่ะต่ำกว่าอย่างเงี้ยเรารอนะครับเรารอเราไม่ได้ทำอะไร รอจนกว่าเขาจะเล่นอ่ะ แต่บางทีมันก็จะสายไปนะอย่างตัวบางทีอย่างเงี้ย AJA อย่างเงี้ยอยู่ดีเขาเล่นขึ้นมามันอยู่ดีๆกราฟไม่ได้สวยอะไรเลยเขาเล่นขึ้นมาวันเดียวตู้มเดียวเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังดีกว่านะที่เราจะไปซื้อรอนึกออกไหมครับไปซื้อดักอ่ะมันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ถ้าซื้อดักแล้วมันไม่ขึ้นเราก็เสียโอกาสสู้ไปเล่นตัวอื่น ดีกว่านึกออกไหมครับ อันนี้ก็ SUPER ก็รอไปก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีกำไรเยอะไม่พูดเป็นมีกำไรมันก็จะเป็นหุ้นกึ่งปั่นหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร พื้นฐานก็ได้นะกึ่งปั่นคือพื้นฐานนะแต่ก่อนมันมาจากปั่นอะไรมันกำไรมันน้อยเดี๋ยวนี้มันก็มีกำไรพอสมควรแต่ที่ติดอย่างเดียวคือหนี้มันเยอะ อันนี้ ก็รอดูนี่ CCP นะชลบุรีคอนกรีต เนี่ยทรงโอเคนะครับไม่หลุดรายสัปดาห์เนี่ย รายสัปดาห์เยอะอยู่ตรงนี้นะ64นะครับ จริงๆมันก็จุดต่ำมันต่ำลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันเนี้ย แล้วพอ ถ้าคราวนี้นะครับมันขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้นะผมว่ามันน่าจะหมดรอบแล้วแหละ โอกาสที่มันจะขึ้นไป75ตังค์เนี่ยถ้าคราวนี้ถ้าขึ้นไปต้องผ่านให้ได้นะแล้วเราทะลุไฮ82ไปเลย คือ Dow Theory คือ หุ้นที่ดีมันจะต้องจุดต่ำจะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมแล้วจุด high ก็ต้อง high ขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยโอเคจุดต่ำยกสูงขึ้นใช่แต่จุดสูงมันดันย่อลงมาก็คือมันจะวิ่งในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็คงอยู่ในกรอบเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะจนกว่าจะเบรก อันนี้รายสัปดาห์รายวันเนี่ย รายสัปดาห์รายวันก็ยังเฉยๆนะผมไม่ รอมันเบรกตรงนี้ดีกว่านะ69เนี่ยค่อยดูกันอีกทีว่าจะยังไงนะครับราย2ชั่วโมงก็ไม่มีอะไร มาดู DCON นะครับ DCON ก็คล้ายๆกับ CCP อ่ะรูปร่างคล้ายๆกันนะ ก็รายสัปดาห์ก็เป็นขาขึ้นนะแต่บอกไม่ได้นะครับอย่าให้หลุดตรงนี้นะ55ตังค์ เรารอดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้นะครับ ถ้าตี trend line เนี่ยมันเนี่ยเหมือนกับมันจะเบรกแล้วนะยังไม่เบรกนะพอดีเลยนะครับ แล้วจริงๆจะเล่นก็ลองเบรกก็ได้แต่ช่วงนี้ตลาดไม่ค่อยดีก็ จริงๆนะมันไม่จำเป็นนะครับว่าตลาดจะลงเยอะๆจริงๆหุ้นปั่นพวกนี้มันไม่เกี่ยวหรอก เซ็ตจะลงมันตัวมันเองถ้าจ้างเขาเล่นได้อย่างไม่ต้องกลัวนะเวลาถ้าเซ็ตลงหุ้นตัวใหญ่ก็ลงถูกไหมเซ็ต50เงี้ย ไม่ว่าจะตัวไหนปตท.อะไรเงี้ยก็จะลงหมดแบงก์แต่ หุ้นพวกนี้มันเป็นเอกเทศออกไปนะครับฝรั่งเขาไม่เล่นกองทุนเขาก็ไม่เล่นมีแค่เจ้ากับแบงก์เมาแค่นั้นเอง นี้เรารอนะครับตัวนี้ BROOK เนี่ยโอ้จริงๆรอบตัวแย่มากเลยนะครับพูดจริง <laughs> แต่อย่างดีมันไม่หลุดอย่างนี้นะเนี่ยพวกเนี้ยเป็นจุดไคลแม็กซ์นะ ถ้าหลุด ผมว่าโอ้ส่งเสียหมดเลยอ่ะคือ volume เข้ามาเมื่อวานเนี่ยสวยมากนะแต่เขาพาคนมาติดดอยเยอะนะ คราวนี้พรุ่งนี้ถ้ามันหลุด trend line ตรงนี้ครับ โอ้ถัดไปก็68ผมว่า ทำไมนะ คือเขาพยายามจะอิงกับบิตคอยอย่างที่บอกนะครับว่า แต่กราฟมันก็ไม่ได้เหมือนทีเดียวนะแต่สังเกตไหมเวลาบิตคอยขึ้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นตามแต่คราวนี้บิตคอยมันไม่ได้ลงนะ BTC อ่ะ มันก็อยู่อย่างนั้นนะ62,000แต่ตัวเขา ดูไม่จืดเลยนะ เนี่ย จริงๆหรือเขา เราก็จริงๆธุรกิจหลักเขามันก็ยังไม่ใช่บิตคอยใช่ไหมที่เขาไปซื้อลงทุนเนี่ยผมว่าธุรกิจยังจะเป็นที่ปรึกษาอยู่นะแต่พอดี เขาก็โปรโมทออกมาทำนองเนี่ยเขาจะไปทำทางด้าน digital asset อะไรเงี้ยมันก็เลยคนก็จะตีความอย่างผมก็ยังคิดเลยว่าเอ้ยถ้าบิตคอยขึ้นมันต้องขึ้นแต่มันขึ้นแค่ชั่วเดียวชั่วดาวไม่รู้นะพรุ่งนี้ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็ต้องผมอาจจะต้องหนีก่อนนะครับ แต่ดูรายสัปดาห์มันก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ที่บอกประจำนะ80 ตังค์เนี่ยเป็น key point เลย ทะลุไปได้เนี่ยผมว่ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มของ หุ้น BROOK ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ ต้องทะลุให้ได้80ก่อนนะ มาดู B เนี่ยครับวันนี้ B ก็เหมือนพยายามจะบวกนะแต่ก็บวกไม่ได้นะครับจริงๆ B ดูทรงมันใช้ได้นะมันสวยนะครับ เพียงแต่ว่า เนี่ยอย่าให้หลุดตรงนี้นะ85 B เขาก็เคยทำแสบไว้เมื่อกันยาเนี่ยเห็นไหม ตอนที่ผมเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆตรงเนี้ย ที่บอกว่า มันเหมือนกับตัวคือเจลมันมาก่อนแล้วแหละมันหุ้นปั่นนะหุ้นไม่เต็มบาทเนี่ยมันก็เปิดไส้ยาวเนี่ยแล้วก็ลงมา แต่โชคดีนะมันพยายามจะกลับตัวนะครับ รายสัปดาห์สวยแต่เพียงแต่ว่า พักฐานผมไม่แน่ใจนะมันจบแต่เราต้องรอดูไปนะเวลาพักฐานดูสัปดาห์เรา อาจจะช้าไปเรามาดูรายวันก็ได้ รายวันเนี่ยก็ ทรงโอเคนะ sideway เหมือนจะพยายามจะขึ้นไปนะ ถ้าขึ้นทะลุตรงนี้นะ98 ตังค์เนี่ยค่อยผมว่าค่อยน่า bet กับมันนะครับราย120นาทีก็ไม่มีอะไรนะ เนี่ยอันนี้ตีมันเป็นของเก่า ลบเนี่ยเดี๋ยวตี trend line นะครับ นี่พอดีเลยนะครับยังไม่หลุดนะ เนี่ยถ้ามันดีๆเจ้าเขาไม่ให้หลุดอ่ะเขาก็จะทำเลี้ยงเส้น trend line นี้ไปเรื่อยๆชนปุ๊บก็จะ ขยับขึ้นไปอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ <coughs> ตอนนี้มันยังโอเคอยู่ มาดู AJA เนี่ย AJA สังเกตไหม แดงเขียวแดงเขียวสลับกันไปนะ จริงๆเนี่ยผมตอนนี้ดูไม่ดีแล้วนะ ไอ้ยังดูดีอยู่นะครับ pattern แต่ถ้าจะดูแท่งเทียนนะณวันนี้ เกิดไส้ยาววันนี้ขึ้นไปเท่าไหร่72เลยเหรอ โอ้โหแล้วลงมา63โอ้โหตายเลยเนี่ยโหดมาก เมื่อวานเนี่ยไม่ใช่วันนี้นะเมื่อวาน อย่างเงี้ยดูโอ้โห ดูว่าไม่ดีเลยนะ เหมือนกับเราอาจจะต้องดูจบวันศุกร์นะฮะถ้าดูรายสัปดาห์นะเนี่ย ว่าเขาจะเอาอย่างไงนะแต่ดูอย่างเงี้ยมัน ไม่ค่อย work นะแต่วันนี้มันยังแค่วันอังคารนะอีก3วัน แต่ถ้ามาดูรายวันเนี่ย มันก็ยังไม่น่าเกลียดนะถ้าทะลุตรงเนี้ย71ก็ค่อย เข้าไปลุยกับมันดีกว่ามั้ง หรือตี trend line อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับอย่าให้หลุดเส้นนี้ละกันเนี่ยดูรายวันนะถ้าพรุ่งนี้ก็ประมาณ59 5 60อะไรเงี้ย low เก่าก็อยู่ประมาณ59เนี่ยหลุดตรงนี้ไปไม่ค่อยดีนะ ผมว่ารอดีกว่าอย่าไปตะลุมบอลกับเขาเลยนะ เพราะว่ามัน เสี่ยงครับ ผมว่า B ยังน่าสนใจกว่านะถ้าตัวผมสำหรับผมนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะเขา มันก็เป็นหุ้นปั่นเหมือนกันแหละหุ้นแต่ผมว่าไม่ถูกจากกราฟอ่ะ B มันยังพอคาดเดาได้นะครับดูจาก pattern ของเขาอ่ะ แต่ AJA เนี่ย มันเดาไม่ได้เลยนะ อยู่ดีก็จะลากก็ลากโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยเนี่ยคือแท่งเนี่ยที่เขาเกิดวัน นั้นนะโอเคทุกคนก็ดูรู้ใช่ไหมว่ามันเป็น doji อย่างเงี้ยเหมือนจะกลับตัว แต่ใครจะไปคาดคิดเนี่ยอีกวันหนึ่งมันล่อซะขึ้นไปเกือบ 10% นึกออกไหมฮะ คือ อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าโอเคกลับตัวแหละอาจจะขึ้นสั้นๆเพื่อไปพักฐานแล้วจะไปต่อโอ้โหเล่นกัน มันเดาลำบากไง AJA B ยังพอเดาได้นะวันนี้ไปดูหุ้น 7UP วันนี้แดงนะแต่วันนี้ยังโอเคนะครับ volume มันน้อยมาก ดูนะครับอันนี้พยายามดืนอย่างเงี้ย pattern อย่างเงี้ยผมว่าผมโอเคกับมันนะเดี๋ยวมาดูรายสัปดาห์เนี่ยโอเคเลยแหละ ตั้งแต่นั้นน่ะที่ลงมามันก็ยังดืน50วันได้อยู่ แต่พอมารายวันเนี่ย การที่จะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเนี่ยมันขึ้นต้องใช้เวลานะฮะมันไม่ใช่ว่าจะลากวันสองวัน นี้ volume มันก็ตามหลักการมันก็คงต้องมายืนตรงนี้นานๆนะฮะ50วัน เพื่อสร้างฐานใหม่ก็คือเขาเรียกสร้างฐานนะไม่ใช่ปรับฐานนะปรับฐานขึ้นลงมาแล้วมาอยู่ข้างล่างอันนี้มันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วแล้วพยายามจะขึ้นก็เลยต้องสร้างฐานให้แน่นๆอันนี้มาดู120จริงๆ120สวยนะเซเว่นเนี่ย ถ้าลงมันรับแต่แถวเนี้ยบาท55ผมว่าไม่แน่นะถ้าคุณอาจจะเล่นลองเล่นเล่นสั้นๆได้นะครับ เนี่ยคุณตี trend line ก็มันอย่างเงี้ยถ้าตีรายวันตีลำบากคุณมาตีใน120ก็ได้หรือ4ชั่วโมงก็ได้เนี่ยตีอย่างเงี้ยอย่าให้หลุดตรงนี้ก็พอประมาณนี้นะครับ ถือว่าแนวโน้มโอเคเลยนะเซเว่นผมว่าสวยนะ อันนี้ ต้องเป็น XPG ใช่ไหม XPG ลด 2% เอาเวฟวันนี้ลบ4เลยไม่ได้เขียนถึงเวฟยังไม่เป็นไร เนี่ย X Spring เนี่ยรายสัปดาห์ดูดีเพียงแต่ว่า รายวันกับรายวี2ชั่วโมงดูไม่ดี ก็ อย่างเงี้ยถ้าเขาจะเล่นก็ ลากแบบแท่งเขียวอย่างเงี้ยยากนะเพราะมันไม่มีจุดกลับตัวนึกออกไหมครับตรงนี้มันผ่านตรงนี้ไปบาท3บาท3 22ถ้าตรงนี้จะลากแรงๆอ่ะนะ มันจะมีติ่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย3บาท54โอ้โหก็ตั้งเยอะแล้วก็ตรงนี้อีกทีหนึ่ง378อย่างเงี้ย อันนี้ผมว่า volume วันนี้ไม่มีนะก็ยังดีโอเคนะ หุ้นลงเยอะ volume ไม่มีลง 3-4% แต่ไม่มี volume ผมว่ายังไม่ได้แย่แต่มันดู U แล้วดูสุดท้าย U เนี่ยโอ้จริงๆผมคิดว่านะแท่งเนี้ยนะ แท่งเนี้ยน่าจะโอเคนะครับแต่โอ้ผิดเลย เพราะเวลา U เขาเล่นเห็นไหมครับเขาจะเล่นแบบ หลายแท่งเวลาเขา volume มาแต่คราวนี้เขาเกิดเปลี่ยนใจ กระทันหัน ทุบลงซะเลยหล่อขึ้นไปติดดอยกันตรงเนี้ย2 บาท high พอดีนะไง เอา high เขาอยู่ตรงนี้215เขาขึ้นมาได้ถึง212เกือบเลยนะ ตอนนี้ พูดอย่างนี้ถ้าคือแบบคนที่ทำอย่างเงี้ยคนเล่นมันก็เข็ดนึกออกไหมฮะก็ขยาดไม่กล้าไปเล่นน่ะ อย่างเงี้ยอย่าให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ166เนี่ยกรอบล่าง รายสัปดาห์ถือว่าโอเคไหม โอเคนะถ้าจริงๆอย่าให้ลงมาตรงนี้เลยนะ15 151 1อะไรเงี้ย ลงมารายสัปดาห์นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้รายวีให้หลุดรายสัปดาห์ลงมาแท่งเนี่ย15354อ่ะ อย่างเงี้ยผม ลงมาอย่างเงี้ยมันอาจจะวิ่งได้ไกลนึกออกไหมครับเพราะมันลงพักฐานอย่างเงี้ย คือมันค้างเติ่งอยู่ข้างบนน่ะยังไงก็ยากอ่ะ120 นาทีก็ โอเคนะ120 นาที กำลังจะสร้างฐานใหม่ แต่ถ้า pattern อย่างนี้120 นาทีไม่ต้องไปดูก็ได้ดูรายวันกับราย week ก็พอผมว่า โอ้มันถ้าถามว่าเดายากเหมือนกันนะเขาจะเล่นเมื่อไหร่อย่างเงี้ยมันต้องดูราย week คือคุณดูรายไอ้2 ชั่วโมงอ่ะถ้ามันโค้งมันเส้นอย่างนี้นะครับ เส้น EC 50อย่างเงี้ย มันก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยน่าเล่นนะฮะแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่นะมันยังขนานอยู่ คุณก็รอแล้วกันโอเคแค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้โชคดีในการลงทุนนะครับ